กลับมาอีกครั้งแล้วกับการทำ reaction เด็กเซาะกาวใช่
เด็กซอกกราว
ครั้งล่าสุดที่ NUNGNARONG ได้ทำ react ตอนนั้นก็คือเพลง
โอ้
Kill This Love This Love เออ
เย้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 
โอ้โอ้แบบว่า impress มากตอนนั้นเนาะเออประทับอกป่ระทับใจกับ
ใช
ประทับใจ
production ของแบบเด็กไทยเนาะแล้วก็เชื่อว่า
น้องใช่ใช่
BLACKPINK ก็น่าจะเคยดูเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ใช
เออ
่
รอบนี้เขากลับมาอีกแล้ว
ว้าวว้าว
กลับมาอีกแล้ว
ใช่แต่ว่ากลับมารอบนี้กลับมากับวงใหม่ด้วย
ถูกต้อง
วงใหม่เลย
เออ นั่นก็คือวง เออ I'm a savage
aespa เวช
น่าจะกามาชูเก aespa กับเพลง Savage นั่นเอง
สบาย
โอ้
ว้าว
โหงูรัด
Oh my gosh,
เออ
Don't you know I'm a savage
don't you know I'm a savage? I'm a killer,
อ่ะ
เออ
너를 깰 라. 아직도 가리고 반각을 펼친 no fella,
โดน วี
we holla. 두렵지 않아 no no.
อ้าว
เฮ้ย
밀어
เซ็นไหวเหรอ
ใจกันมี
준비가 안 된 무대로
เฮ้ยแยกล่าง
Got me, got everybody
เลิศ
수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져 I 너는 못 참아 say no.
เอ้ยมุมกล้องได้
너의 dirty한 play 더는 두고 볼 수 없어. 나를 무너뜨리
งูงู
점점 너를 구축할 이유가 돼.
Savage โอ้ยข้าวสารเลิศ Give me give me now จืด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 
지금 나를 잡아 아님 난
I'm a savage.
Give me, give me now, give me, give me now.
จืดจืด
이제 내가 너를 잡아 now.
เลิศ
I'm a savage. Give me, give me
now โอ้สากกระเบือ อันกรีแชม
เก่งอ่ะ
give me, give me now.
นางกระเต็ด
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ้ พี โอ เอส
ว้าว
นาเมส มาไม่ sorry I never seen that
อ๋ออ่ะ
I know โอ้เออ เออ me now ตางู ตางู ว้าว กันกล้วยเหรอ
เออกันกวย
เว้ยแห
เลิศ
อยากดูแบบเต็มๆนะ แต่คิดว่าอันนี้ก็คงจะยากอ่ะเออแต่ impress นะ
เห็นไหมกำลังกลมกล่อมกำลัง
อยาก
เออ
กลมกล่อม
จริง
กำลัง
มาเอ
เออเออเออเถา
อสิบสองสิบสอง นี่นี่นี่กูชอบความ
Oh my gosh, don't you know I'm a savage?
วัลย์
มันเถาตอนแรกนึกว่าไอ้นี่สายยาง
น่าจะเป็นสายยาง
เห่า
Oh my gosh, don't you know I'm a
สาย
เลิ
savage?
ศ
I'm a killer,
เนี่ย
널 깰 라. 아 직 도 가 리고 환각을 펼친 no fella,
จิโตมาจิโต
เลิศ
we holla.
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยเซอร์ไพรส์
두렵 지 않아 no no.
แล้วแล้วเป็นหน้าเด็กอ่ะ
เลิศ เออ
ใช่ใช่
น้องโดนครอบงำเออน้องโดนมนต์ดำ
밀어 너리 fake on me.
อันเนี้ยอันเนี้ยเนียนอยู่นะ
준비가 안 된 무대로 몰아 넣어 fake on me.
Get the fake on me
Got everybody mock up to me.
มากับทุมี
อันนี้เลิศเนี่ย อันนี้ก็เลิศเลิศเลย
이게 멘탈을 흔들어 놔.
เออ
싸늘한 관중 무너져 I 그냥 넌 못 참아 say no. Yeah yeah.
นี่
เนี่ยอันนี้เลิศ
มุมสูงมีตางูตรงนี้ด้วยเห็นไหมนะ
เออ
Savage 너의 dirty한 play 더는 두 고 볼 수
ได้มาก
ออฟซอง
없어. 나를 무너뜨
เนี่ย
มีงูด้วยเห็นไหม
อันเนี้ยเซอร์ไพรส์กูเซอร์ไพรส์งูแบบ
환각들이
คุณ
เออ
점 점 너를 비춰갈
ตาคุณตา
เอออีโมจิเป็นหน้ากากอุลตร้าแมน
เออเป็นเรื่องแมนอะไรอย่างเงี้ย
ชอบหน้างานวาดาเออ
เออมีเชือกอันนี้ด้วยอืม
อ่ะเสื้อ
เชื่อ
เชือก
ฟาง
ฟาง
ฟาง เออตางู
โอ
เลิศควันก็มาแล้วมีคนผ่านด้วย
้
วันมาเป็นๆเลย
นาวิท
นาวินเป็นคนไทย
นาวิทเผาควันให้ เนี่ย
อีโมจิ
อ้าวเลิศ
เล็บเป็นขนม
แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดคือนี่
อีโมจิ อีโมจิอ้วก
แหม
ว้า
เออเอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้
เอออันนี้
ซุ้ม
ยได้
คือแบบ
อะไรอะซุ้ม
สุ่มไก่เรา
ซุ่มไก่
อันนี้ก็คือน้องโดนไอ้นี่ไง
ไก่
ครอบงำเหรอ
น้องโดนขังไงโดนขังใน quest กระจกไงแล้วนี่ก็โดนขังในเล้าเออในซุ้มอืม
อ๋อ ขังในซุ่มไก่
เออปลาข้าวสารอันนี้ปลาข้าวสารหนึ่ง
เลยค่ะ
Give me, give me now, give me, give me now.
กิมมี่ กิมมินาวเจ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 
지금 나를 잡아 아니 난 더 savage.
สาเวช
Give me, give me now, give me, give me now.
กิมมี่ กิมมินาวเจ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 
이제 내가 너를 잡아 now.
เปะเวอร์
I'm a savage.
อามาซาเว
Give me, give me
อันเนี้ยฉันชอบอันเนี้ยมากเลยอ่ะสากกระเบือเนี่ย ฉันชอบสากกระเบือมากอ่ะเข้าใจปะ
ให้ฉันให้
เออ
now.
เออ
많이 보여 네 약점
อัลกอริทึม
Give me, give me now, give me, give me now.
เจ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 
I think
อ๋อ
เฮีย
จะสู้หรือหนังสติ๊ก
เออน้องหนาววินเทอร์ เออเนี่ยหนิงหนิงกูน่ะ
อันนี้ค่ะใช้จรวดพับกระดาษอะขึ้นมา
เออ เออ เนี่ย พี โอ เอส นะเห็นไหมมีความกลมกรอบกรอบนะเออเนี่ยนาวิทนาวิส
เออ
นาวิส
คุณแม่มาตามแล้ว
เออ
เนี่ย my Navis we love you my Navis we love you
เออเออ
อ่ายิ้ม อันเนี้ยน่าจะไอ้นี่หน่อยนะน่าจะแบบต่อไปอีกนิดนึงอ่ะชอบท่อนต่อไป
Give me, give me now, give me, give me now.
เอ้า
Give me now give me now
เลิศ
เออ การกวาด
เลิศมันเป็นอันนั้นไงแบบการ
ไอ้แต๊บ
เออ
กลัวไอ้
แต๊บอะเออแต๊บแต๊บอะ
เออไอ้แปลกอ่ะ
แปลก
เออ
เออ
แปลกแปลกเงี้ยมันไป
เออ
เลิศ
ขนมตกพื้น เออ นิ่งหนิง เออ หันหันกลับไป เดี๋ยวคอยดูอันนี้ให้ดีนะ แห
โอ้
คุณกินฉันสิ
ย
นางนางโดนแห่
เออ
สิบสิบสิบบาทเก่งมากอ่ะเก่งมากอ่ะ
เก่งมาก
create เนาะ
เออคีเอทใครจะไปคิดได้อ่ะ
เออ ก่อนจะไปดู Love Sick Girl เนาะ ซึ่งก็เป็นเพลงของ BLACKPINK นั่นแหละ
อ่า
อ่า เราจะมาดูคั่นโฆษณาด้วย Squid Game หน่อย
เออขอสัก
เออ
เออ
หน่อย
เออ
เออ
<laughs> สองผ้าป่า
<laughs> ส่งพระป่า
ได้รับสองผ้าป่า
อ่
เออ
เออ
าอ่า
เออเอ อ โอ้ย
เลิศ
เลขขาว เรือ
เออ
ชอบ
ทุกทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุด
เลิศ
เพราะไม่มีเงินชดใช้หนี้ที่ตัวเองก่อเอาไว้
เขาเป็นคนทำใช่ไหม เย้
น่า
ถ้ามีใครไม่อยากจะลงแข่ง สามารถแจ้งให้เราทราบได้เลยครับ
เฮ้ย
คุณยาย top form มาก
ไอ โอ ยู นั่นเองค่ะ
เหมือนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆอะสินะ
เออ เออ แลนแลน
และ
เออ อย่า
หนังสติ๊ก
เออ เหมือนคนเด็กทั้งหมู่บ้านมาแล้วอ่ะ
น้ำปั่นใหญ่พื้นพิน
พวกแกฆ่าคนตายเชียวนะ
หมดทั้งหกเกมจะได้รับ
เออ
วันมหาศาล
โอ้ย
อย่าเผลอหลับเชียวนะครับ
เกาะที่ที่แข็งแกร่งเอาไว้นั่นคือหนทางรอด
เออ โอ้ย
เกมเด็กๆกฎไม่ซับซ้อน
ฉันจะทำให้เราชนะเอง จะทำยังไง ก็ยอมทำทุกอย่างนะ
แบบนี้มันไม่ถูกแล้วนะ แกจะมาฆ่าคนง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงกัน
ผู้เล่นที่ปฏิเสธไม่ร่วมแข่งขันจะต้องถูกกำจัด
เออ เหนื่อยนะฉันว่ากว่าจะได้แต่ละอันน่ะ
เออ
ใช่
เออคนทำต้องเก่งนะ
เก่งมากพี่โอเก่งมาก
อ่ะอันสุดท้าย Lovesick Girls หน่อย
มา
อ่า
แก
เออ
เออ
Lovesick Girls เออ BLACKPINK
영원한 밤
แล้วอีแท็ก
창 없는 방에 우리를 가둔 love. What can we say? 매번 아파도 외치는 love.
เอาผักอะไรตีอ่ะ
ผักชีปะ
เออ
뭘 믿고 버티는 거야
ลิซ่าลิซ่า
อ่า
채로 미워하게 될걸. 끝장을 보기 전 끝낼 순 없어. 이 아픔을 기다린 것처럼 아마 다 잠깐
อะ
몰라.
จีซู
찾아서 헤매는 걸까
เออ
But I don't care, do it over and over.
เออโรเซ่
네 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls.
เออโอ้ผ้าสามสี
ชอบอ่ะชอบว่าเด็กๆฮออ่ะ
อัพซอง
We are the lovesick girls.
แก เอ้ย
เออ
เอเนจี อินเนอร์
Yeah, we were born to be loved. Yeah, we were born to be loved. But why we still looking for love?
เออ
No love letters, no X and O's, no love, no
เลิ ศ
no
สวยอ่ะ
rings that's set in stone. To the left,
ลิซ่าเอเนจีได้มาก
Wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost. 아마 다 잠 깐일지도 몰라.
เออ
우린 뭘 찾아서 헤매는 걸까.
<laughs>
불안 한 내
โอ้
눈빛 속에 널 담아 아프더라도 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls.
เออ
네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의 미가 없어.
เออ
But we were born to be loved. Yeah, we were born to be loved. Yeah, we were born to be loved. But why we still looking for love? 사랑은 slipping and falling.
โอ้
โอ้
사랑은
เอาถ่านทา
darling. 아프다 아물면 또 탄
เลิศ
네 겁없는 떨 림 들려 나와
โอ้ย
เลอ
이 아픔이
เลิศ
나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. Lovesick girls.
모두 결국 떠나가고 내 눈물이 무뎌져도 아프고 또 아파도 But we're still looking for love.
อืมนะเออ energy มามันมี mood ของมันมี
แบบ
ใช่
mood ที่เหมือนอะ
มันโทนโทนเดียวกันอ่ะเนาะ
ใช
อืมเหมือนเสื้อวินเลยอะเนี่ยเออ
่
energy มันได้เนาะ
ได
เอ้อ
영원한 밤
เขียนเลยอีแตกอะ
창문
เลิศ
방에 우리를 가둔 love. What can we say?
เออ
매번 아파도 외치는 love.
เออจริงๆซีนนี้ทำยากเนาะมันเร็วเนาะมันเป็นภาพแบบแวบแวบ
เออ
ทับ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 อะ
แวบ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 อะไรเงี้ยเออต้องตั้งใจทำมากเลยอะ
다치고 망 가져도
เออลิซ่าลิซ่า
ที่หนึ่ง
뭘 믿고 버티는 거야.
inner ได้เวอร์
어차피 떠 나면 상처 투 성인 채로 미워하게 될걸.
ได้มากอะ
เมืองป่ากล้วยกับเมืองอะเข้าใจปะ
장을 보기 전 끝낼 순 없어.
เออ
이 아픔을 기다린 것처럼 아마 다 잠깐일지도 몰라.
ชอบความ lip sync อะ
우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까.
เออดาวเรือง
But I don't care, do it over and
เออ
ไม้กวาดอะเลิศ
내 세상 속에 너 만
สามหนึ่ง
있으면 돼. We are the lovesick girls.
กา
네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어.
เออ
มุมกล้องก็ใช่อ่ะ
We are the lovesick
เลิศบนอก
girls. 이 아픔 없이 난 아무
เป๊ะมาก
의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone.
โอ้โห
Yeah, we were born to be alone.
BLACKPINK ก็คือสวย มาก
But why we still looking for love?
ลิซ่าสวยมากแม่
No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings that set in stone.
เนี่ย ได้มากอัน เนี้ย
To the left, better left alone.
inner ลิ ซ่ามาก
Didn't wanna be a princess, I'm priceless.
อ่าเจนี่
A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost. 아마 다 잠 깐일지도 몰라.
อ่ะ อ่ะ
โรเซ่ทาสี
우리 뭘 찾아서
เอาไม้กวาดทาสีเห็นป่ะเมื่อกี้
뭘 찾아서 헤매는 걸까.
เออ
불안한 내 눈빛 속에 널 담아
เออใส่ฮูด
ได้อ่ะ
เออ
너라도 너만 있으면 돼.
เออ
We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어.
เออ
We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없 어.
เอาไปไม้แห้งสาดใส่กันอะ
But we were born to be loved. Yeah, we were born to be loved. Yeah, we were born to be But why we still looking for
เออสาดน้ำ อ๋อ สีติด สีดำติด ไม่เป็นถ่าน ฝนตก โอ้ โอ้
เลิศ
One two
모두 결국 떠나가고 내 눈물이 무뎌져도 아프고 또 아파도 But we're still looking for love.
อืมเหมือนได้ดู เอ็ม วี Love Sick Girl ไปด้วยอ่ะ เพิ่งเคยดูเต็มๆครั้งแรก
ดีอะ
ทำได้ทำถึงเนาะ เออทำทำออกมาได้แบบว่าเห็นถึงความตั้งใจอะในการทำอะ
Create นะเป็นอะไรที่ create มาก
ใช่ครีเอทมาก
ใช่ แล้วมันมีความเป็นเอกลักษณ์แบบคนไทยเข้าใจปะเออแบบ from Thailand อะไรเงี้ยแล้วมัน
ใช่
ใช
แบบดูแบบว่า
่
นี่แหละแบบว่า local vocal จริงๆเลย อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆเด็กซอ
ใช
ใช
กาวกัน
่เก่งกันมากเลย
่
เยอะๆเนาะ
อ่ะอืม
จริง
เออไปดูกันเนาะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็น้องๆเด็ก
ใช
ใช
ซอกาว
่
ทุก่คนด้วยเนาะบอกว่าอยากให้มีพลังในการสร้างสรรค์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไร
เนาะ
ใช
อย่างนี้
ใช่เราจะรอติดตามผลงานต่อๆไป
่ ถูกต้องค่ะ
ใช่ เนาะฝาก reaction ของหนังหน้าโรงด้วยนะคะ
ใช
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
่
กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ